สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 409 ตารางวา เหมาะมากสำหรับสร้างอพาร์ตเมนต์หรือบ้านพักอาศัย ใกล้ MRT ภาษีเจริญ ที่ตั้ง เพชรเกษม 35 แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร รายละเอียด เนื้อที่ทั้งหมด 409 ตารางวา หน้ากว้างประมาณ 13 เมตร ลึกประมาณ 60 เมตร ซอยกว้างประมาณ 5 เมตร แปลงสวยทำเลดีมาก ห่างจากถนนใหญ่เพียง 350 เมตร ใกล้ MRT ภาษีเจริญเพียง 450 เมตร ทำเลนี้นับเป็นทำเลที่ดีมาก ใกล้ความเจริญ ใกล้แหล่งจ้างงาน เป็นทำเลที่เหมาะมากสำหรับการลงทุนทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์หรือสร้างบ้านพักอาศัย ที่ดินผังเมืองสีส้มย7 สถานที่ใกล้เคียง ซีคอนบางแค โรงพยาบาลเพชรเกษม 2 สำนักงานเขตภาษีเจริญ โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคม มหาวิทยาลัยสยาม โรงพยาบาลพญาไท 3 ตลาดสดบางแค เดอะมอลล์บางแค อย่าพลาดโอกาสที่อาจจะทำให้คุณได้ทรัพย์มาลงทุนที่ทำเลดีในราคาที่คุ้มค่ามาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณไทย 0879079524 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor